ครับวันนี้สวัสดีเพื่อนๆนะครับพี่น้องปลากัดทุกคนนะครับวันนี้พามาล้างถังปลาไม่ใช่ล้างถังปลาแล้วครับ คือมาล้างถังเก่านะครับที่มัน สกปรกนะครับเพราะว่า ปลานะครับตอนนี้ส่ง ลูกค้าแบ่งลูกค้าไปเกือบจะหมดแล้วนะครับเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะนี่ก็เหลือในบ่ออีก5-6 บ่อ อันนี้ใกล้จะหมดหิ้งแล้วนะ แล้วก็ เอาที่อยู่ในถังนะครับในถังโฟมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมันจะมีเบอร์อยู่พวกนี้ Nemo สีส้มนี่แหละครับใครชอบสีส้ม เหมือนผมนะก็มีนะครับมีอยู่ สวยๆนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยแต่มันตัวนี้ไม่ใช่นะตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์นี่ก็พ่อพันธุ์ อันนี้มาดูพ่อพันธุ์สีส้มนะ ชุดนี้ผมขายไปหมดแล้วนะแบ่งไปหมดแล้วอะ ใกล้จะหมดแล้วอันนี้เหลือพ่อพันธุ์นะพ่อพันธุ์ดูพ่อพันธุ์ นี่ส้มปี๊ด พ่อพันธุ์ดูอย่างนี้ก็ได้อ่ะโอ้โห สวยงาม ปี๊ดเลย ไปข้างบนไป โอ้นี่ดู ลืมไปนะครับวันนี้จริงๆมันไม่ต้องถ่ายน้ำนะเพิ่งให้อาหารเขากินไปนะพุงเป่งเลย <laughs> ใครชอบตัวนี้ทักมาดิ เดี๋ยวแบ่งให้ไปสักตัวผมมีอยู่2 ตัวแล้วพ่อพันธุ์นะ สีคล้ายๆกันนะ นี่ โอ้ ไป นี่นะเดี๋ยวก็จะมาแบ่งให้เพื่อนๆนะครับพวกนี้ นี่ตัวนี้ก็โคตรโหดครับ ครับเดี๋ยวจะไม่อยู่ประมาณสักวัน2 วันนะครับพรุ่งนี้ไปเที่ยวนะครับ เที่ยวขนอมนะครับใครอยู่นครศรีธรรมราชก็ต้องรู้จักขนอมอยู่แล้วเป็นงานบิ๊กไบค์นะครับ เดี๋ยวไปเที่ยว พวก biker ต่างๆทุกคนนะ เดี๋ยวจะกลับมาประมาณวัน2 วันนะ ปลาที่ตกค้างก็เดี๋ยวผมเพื่อนๆจะน่าจะกลับมาส่งให้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ เดี๋ยววันจันทร์ จะมาจัดการให้ทุกตัวนะนี่ดู นี่ <laughs> ตัวนี้เขาได้ลูกเลยนะ ตัวเบลเริ่มเลย 1.4 1.5 ไปแล้วตัวเบลเริ่มเลยดูสิ ใครจะเอาไปทำต่อก็บอกนะ ผมได้ลูกมาแล้ว <laughs> คอกนึงแต่เขาไม่ได้เลี้ยงนะครับผมเอาไปฝากกับพ่อเขา ไปฝากกับ เขาเรียก พ่อเลี้ยงไง <laughs> มันก็ไข่เหมือนกันผมก็ตัดไข่ของพวกมันนั่นแหละแล้วก็ไป เอาไปให้อีกตัวหนึ่งไปฟักนะครับแล้วก็เขาก็อยู่ในโหลปกตินะครับนี่ดูสวยงาม อีกวันสองวันนะครับ เดี๋ยวปลาที่ตกค้างอยู่เดี๋ยวผมมาส่งให้นะครับ โอเค เดี๋ยวใครสนใจปลาพวกนี้ผมกลับไปลงให้อีกทีนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ประมาณสัก30ตัวได้30ตัวได้นะเหลือ ส่งไปจีนเป็นร้อยนะครับ รอบนี้ส่ง100 200นะครับไม่เหลือเลยครับ พวก Yellow Galaxy ก็มีเหลืออยู่นะแต่มันน้อยแล้ว ส่งหมดครับ บนหิ้งก็เหลือไม่เท่าไหร่แล้ว ไม่ได้เพราะว่าขายแบ่งไปหมดแล้ว ทั้งในบ่อทั้งอะไรหมดเลย ก็มีเหลือตัวสวยๆอยู่เยอะอยู่ ไม่ได้เหลือหรอกครับผมคัดไว้มันอยู่ในถัง แล้วก็เราไม่ได้ไปดูนะเราไปจับมันจกในบ่อ <laughs> ก็ไปพักปลาไว้ สีมันเต็มก็เต็มเลยใกล้จะเต็มแต่ว่า ส่งต่างประเทศไปหมดแล้วครับ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะเผื่อใครชอบนะครับ Nemo ฝากไว้ด้วยครับ บีบี เบตต้าฟาร์มฝากติดตามด้วยสวัสดีครับ